เจอกันอีกแล้วนะคะ คำต่อไปเริ่มคำศัพท์เลยนะคะ Die Zeitung ก็คือหนังสือพิมพ์ Die Zeitung หนังสือพิมพ์ Das Magazin ก็คือนิตยสารวารสาร Der Flugbegleiterin Der Flugbegleiterin ก็คือ Air Hostess Der Beutel für Kotzen Der Beutel für Kotzen Kotzen Der Beutel für Kotzen ก็คือถุงสำหรับใส่อาเจียน Die Durchgangskarte Die Durchgangskarte บัตรผ่านหรือวีซ่าผ่านประเทศ Der Mann ก็คือผู้ชาย Die Frau ผู้หญิง Die Toilette ห้องน้ำ Zeit haben ก็คือว่างมีเวลา ใช้ว่างก็ Zeit haben มีเวลาก็ Zeit haben เอาละถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ใช้คำว่า keine Zeit haben อันนี้คือไม่มีไม่ว่างเลย ไม่ว่าง keine Zeit haben.